มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กทองภูมิประกาศขายรถด่วน ลั่นจะเอาเงินไปกินข้าว จากกรณีที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ดาราหนุ่มบิ๊กทองภูมิสิริพิพัฒน์ที่คุกเข่าและสวมแหวนให้กับไฮโซชูชัยท่ามกลางเวทีงานประมูลเพชร พร้อมประกาศว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่จนทำให้หลายคนตื่นเต้นและอยากรู้จักไฮโซชูชัยมากขึ้น ล่าสุดบิ๊กทองภูมิได้โพสต์ประกาศขายรถของตัวเองในราคา 55,000 บาท โดยระบุว่ารถข้าพเจ้าขายเอาตังไปกินข้าว กินเยอะมากช่วงนี้ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ มาด่วนใครรวยมาซื้อ เครื่อง 2 JZ ติดแก๊ส แอร์เย็นเพลงเพราะ บิ๊กทองภูมิประกาศขายรถด่วน ลั่นจะเอาเงินไปกินข้าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ